วันนี้เรามาที่ไหนเอ่ยฮะ คุณป้าบอกว่าอะไรนะ The Musketeer ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาดูสัตว์กันก่อนเนาะ อ่ามาดูมันมีนกก่อนนะ นกมันร้อนมากเลยอันนี้นกอะไรเอ่ย หืม นกมันร้อนนะ ว้าวปินมองเห็นไหม อ่าเดินไปดูก่อนนะเดินไปดูกับแม่ก่อนปะ ใช่มีมีสองตัวตัวใหญ่เป็นเริ่มเลย
อย่านิ้วไปนะ ให้มันดูไกลๆ
ปินอย่าเดินลงระวังลงท่อดู
เราไปดูไกลๆเนี่ยเห็นปะไหนดูหน้าสัตว์ดิ ดูหน้าสัตว์ก่อนแต่ไม่น่านะอย่าไปจับ อืมขึ้นไปสิคะ
เข้าไปดูไหมล่ะ นี่ต้องดูตรงนี้มีจิงโจ้ด้วย
ขึ้นไปสิ
ข้างบนเนี้ย นี่ต้องขึ้นมาปีนขึ้นมานี่อ่ะป้าจับมือ เนี่ยมีไก่เนี่ย
ดีนะมีรองเท้าผ้าใบอยู่หลังรถแม่ใส่ต้น
หืม มีไก่ โอ้โหแล้วนี่มีไก่ด้านนี้มีจิงโจ้ จิงโจ้มีเต่าเบ้อเร่อเลยอ่ะปิ้นระวังนะครับ
เขาเข้าทางนี้ครับ
เข้าไหมครับ อ่าเข้าเข้าเข้า
ต้องระวังน้ำนะอย่า
อย่าไปริมน้ำ
อันนี้จับมือแม่ ระวังน้ำระวัง
อืม ว่างเลยเนาะ
ปลาไม่ได้เอามา
เอาอะไรครับ
อาหารปลา
เอาไหม
เอา
เดี๋ยวป้าไปหยอดให้นะ อ่านั้นอยู่กับแม่อยู่นะจับแม่ดีๆนะ อ่าเรามาดูเต่าไหมตัวเต่าเบ้อเร่อเลย
ว้าว
เต่าตัวใหญ่มากเลย แล้วน้องปิ้นไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับเขียวกัน นี่อีกนิดเดียวเอง ตรงนี้แป๊บเดียวเราดูเป็นโซนๆจะได้จบๆไปไง โอ้ยนอนกันสบาย โอ้ยโฟกัสไม่ได้ <laughs> ไก่ ชิ้นอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไปนะครับดูตรงนี้ก่อน ตัวนี้เป็นปลาตัวใหญ่ๆโอ้โหชิ้นดูข้างบนตัวนี้สิ เนี่ย เห็น นี่ดูดิตัวเนี้ยใหญ่ไหม เออโอ้โหตัวนี้ก็ใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย
เราไปดูคาปิบาร่าไป
พาไปดูข้างในกัน ปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
นี่ไงอย่างเด็ก อเมซอนนี่ไง
อืม อืม เนี่ยมามาทะลุตรงนี้ อุ้ยคาปิบาร่าอยู่นี้นี่เอง โอ้โหเต่าข้างในเต็มเลย หินระวังลูก หืม ถ้าจับมือกับแม่ไว้เดี๋ยวป๊าถ่ายรูปให้ไหม
เอ้ย
ต้องรีบเทแล้ว ไฟไฟตก
ต้องรีบ
อ่าปิ่นปิ้นป๊ายังถ่ายไม่เสร็จเลย <laughs> ปิ่นปิ้นจะลงกันแล้ว ลงได้ไหม อ่าลงไม่ได้มา เหยียบก่อนเหยียบก่อนเหยียบไว้แล้วอ่าอย่างนี้ออกมา โอเค ถ้าขึ้นเลยสไลเดอร์ รอคิวเนี่ยขึ้นต่อจาก
ไปเด็กตาขึ้นเลยปะไม่ใช่นั้นทางลงอย่าโดนเขาสวน
นี่นี่มาทางนี้ลูก
มานี่มานี่ขึ้นนี่ครับไปขึ้นเลย
ขึ้นเลย อ่าไปขึ้นใหม่ถ้าจะขึ้นมันมีอันอันสูงด้วย จะไปดูไดโนเสาร์กับป๊าไหม
ขวามือสีชมพูอ่านั่นแหละ
ระวังหัวนะ
นั่งเลยนั่งเลย นั่งกอดอกครับ กอดอกไหมครับ
<laughs>
เออ ค่อยลื่นนะ
มันไม่ค่อยลื่นระวังหัวอ่าโอเค ตอนไหนครับ เห็น จระเข้ชมพูเลยเนาะ นี่ไทรเซอราทอปส์ตัวเบิ่มเลยปิน โหข้างหน้ามีตัวอะไรอ่ะ โอ้ยคอยาว คอยาวโอ้มีคิงคองตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้อะไรจระเข้ยักษ์โอ้โห จระเข้ยักษ์เลยโอ้โห อุ้ยตัวนี้จะกินปิ้นไหมปิ้นฟันแหลมเลย นี่ครับโอ้โห นี่สไปเดอร์แมนกำลังปีนตึกอยู่เลย อ๋อกังหันครับปีนอยู่บนกังหันลมครับ อันนี้โอ้โหแรปเตอร์นี่จูราสสิกมาเองครับ น้องปิ้นถึงไหมครับ ฮะ ถ่ายรูปกับสไปเดอร์แมนไหม ตรงนี้ก็มี T-Rex นะครับโหตัวเบิ่มเลย โหนี่แต่ตัวคิงคองนี้ใหญ่จริงๆครับ ตอนแรกนึกว่ามีสไปเดอร์แมนคนเดียวครับมีอีกคนครับสไปเดอร์แมนตรงนี้ ห้อยหัวเลยปิ้นมาดูสไปเดอร์แมนคนนี้ เห็น ปิ้นมาดูนี่ ปิ้นปิ้น นี่ อ้าวคองไงคอง ใช่หรือเปล่า เรื่องเดียวกันหรือเปล่า อ้าวหลังจากที่เล่นจนเหนื่อยครับน้องปริ๊นซ์ก็มาพักเอาแรงครับผมนี่มาทานอะไรอ่ะ
ยินดี
เยลลี่น้ำแข็งใสน้ำแดงนะครับ
แต่เจลลี่อร่อยมากเลย
อร่อยไหม
สตรอเบอรี่นะ
อร่อยไหมครับอือหือ โอ้โห
เย็นเย็นไหม เย็นเย็นไหม
ไปเล่นตรงนู้นใช่ไหม
อืม พักเอาแรงเนาะฝนจะตกด้วยอะข้างนอกอะเนาะ
เราต้องรีบให้คุณหลบให้ทัน
อืมใช่เดี๋ยวเราจะไม่สบายนะ
ให้กินด้วยนะ อ่ะ
อืมกินอร่อยเลยของโปรดปริ๊นซ์เลยครับน้ำแข็งเนี่ย
ทำไมแม่คะให้มันเป็นน้ำน้ำอ่ะ
ไม่ได้กินง่าย
ไม่หนูไม่อยากเอาน้ำน้
ๆอ่ะไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไรไง
มืออย่าไปจับ
เราก็กินน้ำแข็งสิ
อย่าเอามือลงไปจับ
อืม
เออคำใหญ่เมื่อกี้เย็นขึ้นสมองอีกนะอ่า คำใหญ่ได้ไหม
<laughs>
คำใหญ่ได้ไหม โอ้ยใหญ่ไปเปล่า
ำใหญ่
เอาเล็กๆหน่อย
แม่ฟังอ่ะไม่ให้มีน้ำอ่ะ
ก็นี่ไงน้ำ
ไม่อยากให้มีน้ำ
โอ้ยไม่มีน้ำก็ต้องรีบกินเพราะว่าไอ้ไม่เอาใช้มือสิคะไม่ใช้มือ
แม่หนูไม่อยากเอาข้าวโพด
ไม่เข้าโพดกินอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย อืม
อร่อยอร่อยจัด